สวัสดีค่ะคุณท่าน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านเหมือนเดิมค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 208 แล้วนะคะคุณท่านจำ EP กันให้ดีๆนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน EP ที่ 208 กันค่ะ วันนี้นะคะท่านไม่ควรพลาดนะคะ เป็น EP พิเศษนะคะ หนูมีวัตถุมงคลนะคะ ที่หนูสั่งจองมาได้นะคะ มาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันในวันนี้เลยนะคะ เป็นวัตถุมงคลยอดนิยมนะคะ ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทค่ะท่าน หากวันนี้นะคะท่านใดนะคะ จองทันปิดทันองค์ไหนนะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่านปิดให้ทันกันนะคะ มีมาแบ่งปันไม่เยอะค่ะ หลายท่านนะคะยังไม่มีเก็บนะคะ ถือว่าพลาดค่ะท่าน เก็บสะสมกันได้นะคะ ในอนาคตราคาไปไกลแน่นอนค่ะ วันนี้แบ่งปันให้พิเศษเลยนะคะ อยู่รับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะท่าน เดี๋ยวเราจะมาดูแต่ละองค์ไปพร้อมๆกันค่ะ ทั้งลายเส้นนะคะตำหนิแต่ละองค์นะคะท่านเหรียญสวยคมชัดหน้าคม มาพร้อมกล่องเดิมทุกรายการค่ะท่านไม่ควรพลาดนะคะ คุณท่านจะได้รับนะคะ กล่องเดิมแน่นอนค่ะ เดินทางมาเป็น 200 กว่า EP แล้วนะคุณท่านไม่มีปัญหาค่ะ ปิดให้ทันกันนะคะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ท่านใดสนใจองค์ไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยนะคะท่านหนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนค่ะ อย่างเช่นรายการที่ 5 นะคะ เป็นรุ่นเหนือดวง 1 นะคะท่านปี 2562 ค่ะ เนื้อเงินฝาบาทนะคะ ตอกโค้ดศิลา 9 โค้ดเลยนะคะหรือจะเป็นหมายเลข 13 นะคะท่านเป็นรุ่นดวงดี หมายเลข 14 เป็นเหรียญยี่โกหงนะคะ เหรียญแปดเหลี่ยมค่ะ ปิดให้ทันกันนะคะคุณท่านสนใจองค์ไหนโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะ เบอร์โทรเดี๋ยวหนูจะเขียนไว้ใต้คลิปอีกทีนะคะ หรือจะเป็นหมายเลข 3 นะคะท่านเป็นชุดกรรมการนะคะ เป็นรุ่นดวงดีค่ะ ปิดให้ทันกันนะคะ ท่านใดได้รับองค์ไหนไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รายการที่ 1 กันเลยนะคะท่าน วันนี้นะคะท่านใดนะคะ บูชาหลวงปู่มหาศิลาไปนะคะท่าน นี่ค่ะหนูมีรูปภาพหลวงปู่นะคะ แจกให้นะคะในกล่องนะคะท่าน หากท่านใดนะคะ บูชาหลายองค์หลายรายการนะคะท่านหนูแบ่งปันให้เลยนะคะ นี่ค่ะ ได้มานะคะ พร้อมกับที่สั่งจองมานะคะท่าน แบ่งปันให้กับคุณท่านเลยนะคะ มารับชมกัน องค์แรกเลยนะคะท่านวันนี้นะคะ หนูขอเปิดด้วยนะคะ รายการที่ 1 เป็นรุ่นยิ่งมียิ่งรวยรวยค่ะท่าน หลายท่านนะคะกำลังตามหารุ่นนี้กันอยู่นะคะ เป็นรุ่นที่นิยมกันอีกรุ่นหนึ่งนะคะท่าน ได้มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ จองให้ทันปิดให้ทันในวันนี้นะคะ หน้ากล่องอักขระชัดเจนค่ะท่านรุ่นยิ่งมียิ่งรวยรวยนะคะ อายุวัฒนมงคล 79 ปีค่ะท่าน คุณท่านจะได้พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะ นี่ค่ะหลายท่านปิดไม่ทันใน EP ก่อนๆนะคะ วันนี้หนูจองมาได้ค่ะท่าน แบ่งปันเลยนะคะ มารับชมองค์พระไปพร้อมๆกันเลยนะคะท่าน รายการที่ 1 รายการนี้ขอเปิดแบ่งปันที่ 800 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ 800 บาทนะคะท่าน เดี๋ยวมาดูเหรียญกันชัดๆนะคะ ลายเส้นคมๆนะคะท่าน ไม่ควรพลาดค่ะ หาองค์สวยๆแบบนี้ได้ยากนะคะ นี่ค่ะ เข้าไปชมช่องปัญญากันได้นะคุณท่าน ฝากกดติดตามด้วยนะคะ คุณท่านดูหน้าเหรียญนะคะ คมชัดนะคะ ผิวพระเก่าเดิมค่ะ นี่ค่ะท่านดวงตาท่านนะคะ จมูกโด่งๆนะคะ รุ่นยิ่งมียิ่งรวยเหรียญสวยค่ะคุณท่าน นี่ค่ะนำไปเลี่ยมกรอบกันได้นะคะ หรือท่านใดนะคะ อยากเก็บสะสมนะคะ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ ทองเงินรวยเฮงค่ะ ยิ่งมียิ่งรวยนะคะ ชื่อดีชื่อมงคลค่ะท่าน ปี 2566 นะคะ วันนี้มีมาแบ่งปันไม่เยอะนะคะ หลายองค์นะคะ หนูก็เก็บไว้เองแล้วนะคะ ไม่ยอมปล่อยกันแล้วนะคะ นี่ค่ะ วันนี้นะคะ หนูได้แบ่งปันมา 2-3 องค์เท่านั้นค่ะ ขอแบ่งปันนะคะ รุ่นแรกนะคะ ที่ 800 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมานะคะ มากันที่รายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 รายการนี้นะคะ เป็นรุ่นรวยทันใจนะคะ เป็นเหรียญเสมารุ่นรวยทันใจค่ะท่าน หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทสวนสงแกแปะอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ได้มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะท่าน ท่านใดที่ศรัทธานะคะ ไม่ควรพลาดนะคะ หลายท่านเก็บกันแล้วไม่ยอมปล่อยแล้วนะคะท่าน ไม่ควรพลาดค่ะ ในอนาคตราคาไปไกลแน่นอนค่ะท่าน เหรียญเสมารุ่นรวยทันใจรายการนี้ขอแบ่งปันที่ 800 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน 800 บาทนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะคุณท่าน นี่ค่ะ จัดส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ นี่ค่ะ เหรียญสวยนะคะคุณท่าน ได้รับมาพร้อมกล่องเดิมนะคะ จองให้ทันกันนะคะ ในวันนี้นะคะ นี่ค่ะ ถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะ ให้ชมกันชัดๆเลยนะคะท่าน ใบหน้าท่านคมชัดนะคะ เหรียญเสมารุ่นรวยทันใจค่ะ ชื่อมงคลชื่อดีเลยนะคะท่าน รวยรวยล้านล้านนะคะ รายการนี้เงินทองนะคะ สวยมากค่ะท่าน อักขระตัวอักษรงดงามเลยนะคะ ต่อคดรวยรวยล้านล้านค่ะ 800 บาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่3นะคะ รายการนี้ไม่ควรพลาดนะคะ มารับชมกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะท่านจะได้ตัดสินใจกันนะคะ หมายเลข3รายการนี้นะคะ เป็นชุดกรรมการนะคะท่านนี่ค่ะ เป็นรุ่นดวงดีไหว้ครูปี 67 หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะ ได้รับทั้งหมด3องค์แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกล่องค่ะท่าน เจ้าของเดิมนะคะ เขานำไปเลี่ยมเก็บผิวไว้ให้นะคะท่าน เพื่อป้องกันรอยขีดข่วนนะคะ หน้าเหรียญไม่สึกค่ะเลี่ยมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะท่าน ชุดกรรมการชุดนี้นะคะ หมายเลข3รุ่นดวงดีค่ะ ต่อโค้ดกรรมการนะคะ ทั้ง3องค์ขอแบ่งปันชุดนี้ที่ 2,000 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน 2,000 บาทนะคะ ชุดกรรมการนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อนเป็นคนแรกนะคะ พร้อมปิดการขายให้ทันทีเลยนะคะท่าน นี่ค่ะ รุ่นดวงดีนะคะ คุณท่านจะเห็นว่าต่อโค้ดกรรมการนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ องค์นี้นะคะ เหรียญสวยค่ะท่าน เลี่ยมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ใบหน้าท่านคมชัดรุ่นดวงดีนะคะ เลี่ยมกรอบขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยค่ะท่าน นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ เป็นพญานาคนะคะท่าน7เศียรนะคะ สวยงดงามค่ะ หลวงปู่มหาศิลาควรมีเก็บไว้นะคะ องค์ที่2นะคะ เนื้อทองฝาบาทนะคะท่านกรรมการนะคะ ต่อโค้ดกรรมการค่ะ พิจารณาไปพร้อมๆกันเลยนะท่านหนูถ่ายจากกล้องสดนะคะ ให้คุณท่านเห็นรายละเอียดตำหนิลายเส้นคมๆกันชัดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ท่านใดตัดสินใจไวนะคะ ย่อมได้ไปเลยนะคะ วันนี้มีมาแบ่งปันนะคะท่านหากันยากนะคะ จัดส่งฟรีค่ะท่านมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ องค์ที่3นะคะ ต่อโค้ดกรรมการเหมือนกันค่ะ รุ่นดวงดีนะคะ อักขระตัวอักษรชัดเจน ใบหน้าท่านคมชัดนะคะ ดวงตาท่านนะคะ เหรียญสภาพสวยสมบูรณ์ 100% ค่ะท่าน เก็บได้เก็บนะคะ ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่4ค่ะ รายการที่4รายการนี้นะคะ คุณท่านเป็นเหรียญเสมาฉลองกุฏินะคะ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ วัตถุมงคลท่านเป็นที่นิยมนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะ ทั่วประเทศเลยนะคะ หลายท่านยังไม่มีเก็บถือว่าพลาดนะคะท่านมารับชมแต่ละองค์ไปพร้อมๆกันค่ะ รุ่นนี้นะคะ รุ่นฉลองกุฏินะคะท่าน เป็นอัพในปีนี้เลยนะคะ มาพร้อมกล่องของท่านเป็นกล่องเปิดแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆค่ะท่านเก็บได้เก็บนะคะเป็นกล่องแบบนี้นะคะเหรียญเสมาฉลองกุฏิค่ะเนื้อทองแดงลมดำนะคะองค์นี้นะคะ นี่ค่ะท่านรายการที่4รายการนี้เหรียญเสมาฉลองกุฏินะคะหนูขอเปิดแบ่งปันนะคะ ที่750บาทเท่านั้นค่ะ750บาทนะคะท่านปิดให้ทันกันนะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะท่าน นี่ค่ะ เหรียญเสมาฉลองกุฏินะคะงดงามค่ะท่าน สมคำล่ำลือเลยนะคะเหรียญคมๆค่ะ ใบหน้าท่านคมชัดเลยนะคะ มาพร้อมกล่องแดงเลยนะคะท่านดูแลรักษาอย่างดีเลยนะคะ ได้มาพร้อมกล่องเดิมๆวันนี้รีบนำมาไลฟ์สดให้กับคุณท่านนะคะที่เข้ามารับชมช่องปัญญากันโดยเฉพาะเลยนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ นี่ค่ะที่ระลึกฉลองกุฏินะคะลาภผลพูนทวีค่ะท่านด้านหลังตัวอักษรอักขระชัดเจนนะคะ แบ่งปันนะคะ750บาทเท่านั้นค่ะท่าน750บาทนะคะเดี๋ยวหนูขออนุญาตเก็บสักครู่นะคะ นี่ค่ะท่าน เดี๋ยวหนูขออนุญาตนำออกมาให้กับคุณท่านได้ชมกันนะคะ หากกล้องเบลออย่างไรต้องขออภัยคุณท่านด้วยค่ะ หมายเลข4นะคะถัดมานะคะท่านมากันที่รายการที่5กันค่ะ รายการที่5รายการนี้นะคะเป็นรุ่นเหนือดวงนะคะท่านเหนือดวง1นะคะเป็นปีนะคะ2562นะคะท่านที่ระลึกรุ่นเหนือดวงค่ะ องค์นี้ได้มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะท่าน องค์นี้เป็นเหรียญเปลือยนะคะยังไม่ได้เลี่ยมนะคะ คุณท่านดูหน้ากล่องนะคะท่านอักขระไว้นะคะตัวหนังสืออักขระตัวอักษรชัดเจนค่ะท่าน นี่ค่ะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะรุ่นเหนือดวงค่ะ องค์นี้นะคะรุ่นนี้นะคะได้มานะท่านเป็นต่อโค้ดศิลา9โค้ดค่ะท่านสวยๆคมๆเลยนะคะนี่อยู่หน้ากล่องนะคะท่าน ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นเนื้อเงินฝาบาทนะคะต่อโค้ดศิลา9โค้ดค่ะท่าน นี่ค่ะรุ่นเหนือดวงอักขระตัวอักษรชัดเจนนะท่าน ศิลานะคะ9โค้ดของท่านดูเหรียญนะคะ มือหนูสั่นนะคะท่านขออภัยด้วยนะคะนี่ค่ะเหรียญมงคลยอดนิยมนะคะจองให้ทันปิดให้ทันกันนะคะท่านนี่ค่ะตื่นเต้นมากเลยนะคะเหรียญหลวงปู่ศิลานะคะ ใบหน้าท่านคมชัดนะคะหน้าเหรียญไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนค่ะท่าน รายการนี้นะคะต่อโค้ดศิลา9โค้ดขอแบ่งปันที่750 บาทเท่านั้นค่ะ750 บาทนะคะท่าน นี่ค่ะเป็นปี2562นะคะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทค่ะ ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะควรมีเก็บไว้นะท่านหลายท่านยังไม่มีนะคะถือว่าพลาดนะคะ นี่ค่ะหนูก็เก็บไว้เองนะคะบางรุ่นบางองค์นะคะท่านไม่ปล่อยกันแล้วนะคะวันนี้ท่านใดเข้ามารับชมช่องปัญญาถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะฝากกดติดตามกันด้วยนะท่านนี่ค่ะสวยมากเลยนะคะ ถ่ายจากกล้องสดของท่านองค์นี้นะคะ750 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะท่านมากันที่รายการที่6ค่ะ รายการที่6รายการนี้เป็นรุ่นเหนือดวงนะคะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะ องค์นี้อายุวัฒนมงคลนะคะท่านเป็นเหนือดวงหนึ่งเหมือนกันค่ะได้รับมาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะ มารับชมไปพร้อมกันค่ะท่าน เหรียญนี้นะคะเป็นรุ่นเหนือดวงเป็นเนื้อทองแดงลมดำนะคะ เนื้อทองแดงลมดำเหรียญสวยไม่แพ้กันของท่านเหนือดวงนะคะ นี่ค่ะต่อโค้ดศิลา9โค้ดเช่นกันนะคะท่านใดชอบเนื้อไหนนะคะปิดให้ทันกันเลยค่ะ หลวงปู่ศิลานะคะ9โค้ดนะคะ เนื้อทองแดงลมดำของท่านสวยงดงามเลยนะคะขอแบ่งปันที่750 บาทเท่านั้นค่ะท่าน750 บาทนะคะปิดให้ทันกันนะคะ ปี2562หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะท่าน สวนทรงแกะแปะอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ แบ่งปันนะคะรายการนี้นะคะ750 บาทของท่านหลวงปู่ศิลารุ่นเหนือดวงหนึ่งนะคะปี2562นะคะ750 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะท่านมากันที่รายการที่7ค่ะ รายการที่7รายการนี้นะท่านขออนุญาตเปิดให้ชมกันนะคะได้มาพร้อมกล่องของท่านเดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะท่านเป็นที่ระลึกนะคะรุ่นแรกนะคะฉลองอายุมงคลนะคะ64 ปีค่ะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทวัดบ้านธาตุประทับจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเป็นปีเมื่อปีพ.ศ. 2551 แล้วนะคะท่าน นี่ค่ะหนูได้แบ่งปันมานะคะ องค์นี้คุณท่านสังเกตนะคะจะเห็นรอยจานค่ะเป็นจานมือนะคะรอยจานชัดเจนเลยนะคะอยู่บนเหรียญชัดเจนค่ะ นี่ค่ะตอกโค้ด9โค้ดเลยนะคะหลวงปู่มหาศิลานะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่800 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน800 บาทนะคะ เหรียญหลวงปู่นะคะรอยจานชัดๆค่ะท่านเดี๋ยวหนูนำออกมาจากกล่องให้ชมกันนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ800 บาทเท่านั้นค่ะ นี่ค่ะท่าน ขออนุญาตนะคะ นี่ค่ะท่านสวยมากเลยนะคะยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นรายละเอียดผิวพระชัดค่ะ รอยจานนะคะจานมือบนเหรียญชัดเจนค่ะท่านใบหน้าท่านคมชัดนะคะดวงตาจมูกนะคะท่านต่อโค้ด9โค้ดแบบนี้ค่ะเป็นเนื้อทองแดงเอาขออภัยด้วยนะคะทองแดงรมดำนะคะท่านองค์นี้นะคะ นี่ค่ะ เก็บได้เก็บนะคะท่านเหรียญสวยคมแบบนี้นะคะไม่ควรพลาดนะคะ ข้างหลังนะคะอักขระตัวอักษรชัดเจนนะคะองค์นี้เป็นวัดบ้านท่าประทับจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะท่าน นี่ค่ะงดงามมากค่ะรอยจานบนเหรียญชัดๆกันนะคะ800 บาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่8ค่ะ รายการที่8รายการนี้เป็นรุ่นนารายจักรนะคะท่าน หลวงปู่ศิลาสิริจันโทรุ่นนารายจักรหลายท่านนะคะกำลังตามหารุ่นนี้ค่ะวันนี้หนูมีมาแบ่งปันนะคะท่านเป็นเนื้อลงยาสีเขียวนะคะ ท่านใดสนใจศรัทธาไม่ควรพลาดนะคะได้มาพร้อมกล่องเดิมซีลเดิมแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะท่าน นี่ค่ะปิดให้ทันกันจองให้ทันนะคะท่านใดได้รับองค์ไหนไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน นี่ค่ะ รุ่นนารายจักรนะคะเป็นเหรียญลงยาสีเขียวแบบนี้นะคะ ขออนุญาตนำออกมาจากกล่องให้กับคุณท่านได้ชมกันชัดๆนะคะ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทเนื้อลงยาสีเขียวนะคะท่าน นี่ค่ะ เป็นหน้ากากทองนะคะ เป็นเนื้อทองฝาบาทนะคะเหรียญลงยาค่ะท่านเหรียญสวยแบบนี้หากันได้ยากนะคะ เก็บได้เก็บนะคะท่านใดตัดสินใจไวย่อมได้ไปเลยนะคะดวงใครดวงมันนะคะท่าน นี่ค่ะรายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้เลยนะคะแต่ถ้ารายการไหนปิดแล้วนะคะหนูก็จะเรียนคุณท่านตามตรงนะคะว่ามีท่านก่อนหน้านี้รับไปบูชาเรียบร้อยแล้วค่ะ รุ่นนารายจักรข้างหลังเป็นกงจักรนะคะ หลายท่านนะคะโทรเข้ามาสอบถามนะคะวันนี้เพิ่งได้มาเลยนะคะจองให้ทันปิดให้ทันนะคะ เหรียญนารายจักรขอแบ่งปันที่700 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน700 บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่9ค่ะ รายการที่9รายการนี้นะท่านพิเศษมากๆเลยนะคะเป็นเหรียญเหนือดวง2นะคะอายุวัฒนมงคล80 ปีค่ะ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ วัดพระธาตุหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะท่าน ได้มาพร้อมกล่องเลยนะคะ วันนี้ขอแบ่งปันให้กับคุณท่านนะคะ พร้อมกล่องเดิมๆนะคะ องค์สวยสมบูรณ์ 100% ค่ะท่าน เนื้อนะคะท่านสวยมากค่ะ เหนือดวงสองนะคะ มารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะท่านพร้อมกันหรือยังคะ นี่ค่ะ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ อยู่รับชมกันค่ะท่าน สวยมากเลยนะคะท่าน เหนือดวงสองหนูได้แบ่งปันมา 2-3 องค์เท่านั้นนะคะ ดวงใครดวงมันนะคะ ว่าจะได้เลขโค้ดเลขหมายเลขใดนะคะท่าน แต่องค์สวยทุกองค์ค่ะท่าน เป็นเนื้อนวะนะคะ องค์นี้นะคะคุณท่านดูผิวพระท่านนะคะ ต่อโค้ดนะคะ สวยคมชัดค่ะท่าน ดูดวงตาท่านนะคะ เห็นเป็นหยดน้ำกลมๆชัดเลยค่ะ ลายเส้นคมตัดกันแบบนี้เลยนะท่าน ตอกโค้ดศิลาค่ะ หาเหรียญสวยๆแบบนี้ได้ยากค่ะท่าน ให้ชมด้านหลังกันนะคะ นี่ค่ะ เป็นปี 2567 นะคะ ปีนี้เลยนะคะ วัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะคุณท่านดูเส้นสายฝนนะคะ วิ่งเลยนะคะ เหรียญคมอักขระตัวอักษรชัดเจนค่ะ เหรียญรุ่นนี้นะคะ หนูขอเปิดแบ่งปันนะคะ ที่ 750 บาทเท่านั้นค่ะท่าน 750 บาทนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะท่าน เหรียญสวยคมชัดแบบนี้นะคะท่านจะพลาดได้อย่างไรนะคะ นี่ค่ะงดงามค่ะ ท่านใดปิดทันจองทันในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ 750 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 10 ค่ะ รายการที่ 10 รายการนี้นะคะ เป็นรุ่นเหรียญเหนือดวงสองเหมือนกันนะคะท่าน อายุวัฒนมงคล 80 ปีนะคะ รายการนี้นะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะท่าน องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะท่านเหรียญสวยเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ รุ่นเหนือดวงสองนะคะ ดวงใครดวงมันเลยนะคะ วันนี้นะคะ ต่อโค้ดศิลาค่ะท่านใบหน้าท่านคมชัดนะคะ ดวงตาจมูกนะคะ ลายเส้นคมๆของท่าน ไม่ควรพลาดเลยนะคะ นี่ค่ะ แบ่งปันเท่ากันนะคะที่ 750 บาทเท่านั้นค่ะท่านรุ่นนี้นะคะ ไม่พลาดนะคะท่านเหรียญสวยนะคะ เส้นสายฝนวิ่งค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ 2567 นะคะ ปีนี้นะคะ ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะ ควรมีเก็บไว้ค่ะท่าน ในอนาคตนะคะ ราคาไปไกลแน่นอนค่ะ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ 750 บาทเท่านั้นค่ะ สนใจองค์ไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะ หรือท่านใดมีไลน์สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะท่าน ถัดมานะคะมากันที่รายการที่ 11 ค่ะ รายการที่ 11 รายการนี้เป็นเหรียญเสมาฉลองกุฏินะคะท่านเป็นองค์เล็กนะคะ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ ฉลองกุฏิเป็นเหรียญเสมาเหรียญเล็กค่ะท่านเป็นพิมพ์เล็กนะคะ ได้มาพร้อมกล่องเดิมๆของท่าน หน้ากล่องอักขระไว้ชัดเจนนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันนะคะท่านนี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ รายการนี้นะคะ ขอแบ่งปันนะคะที่700 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน 700 บาทนะคะ เสมาพิมพ์เล็กนะคะ เนื้อทองแดงลมดำนะคะท่านงดงามมากเลยนะคะ ดวงตาท่านคมชัดค่ะ ขอแบ่งปันนะคะ700 บาทเท่านั้นค่ะท่าน เดี๋ยวขออนุญาตนำออกมาจากกล่องนะคะ นี่ค่ะ เหรียญสวยนะคะท่าน เหรียญเสมาฉลองกุฏิค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะลาภผลพูนทวีนะคะ ที่ระลึกฉลองกุฏินะคะ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทค่ะท่านปี 2567 ปีนี้เลยนะคะ ลาภผลพูนทวีนะคะ700 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะท่านมากันที่รายการที่ 12 ค่ะ รายการที่ 12 รายการนี้นะคะ เป็นรูปหล่อทองฝ่าบาทนะคะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทค่ะท่าน มหามงคลนะคะ รูปหล่อนะคะท่านหลายท่านยังไม่มีเก็บเป็นรูปหล่อนะคะ หลายท่านเก็บเหรียญกันนะคะ แต่รูปหล่อนะคะท่านควรมีไว้นะคะ สวยงดงามค่ะ นี่ค่ะหากันยากด้วยนะคะ ปี 2564 นะคะท่าน ได้รับมาพร้อมกล่องเดิมซิลเดิมนะคะ วันนี้นะคะ จะนำมานะคะแบ่งปันค่ะ ให้รับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ขออนุญาตสักครู่นะคะท่านช่องปัญญานะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ คุณท่านจะได้ไม่พลาดใน EP ต่อๆไปค่ะท่าน หนูได้มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ วันนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นรูปหล่อทองฝ่าบาทนะคะคุณท่าน นี่ค่ะ รายการนี้นะคะ ขออนุญาตนำออกมาจากกล่องนะคะคุณท่าน นี่ค่ะท่าน หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะ เนื้อทองฝ่าบาทนะคะท่าน อักขระท่านชัดนะคะ ตรงใต้ฐานนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ องค์สวยมากเลยนะคะ นิ้วมือท่านชัดนะคะนี่ค่ะ ใบหน้าท่านเต็มเลยนะคะ รูปหล่อท่านนะคะ หากันยากนะคะ ติดให้ทันกันนะคะ รวยกุฏิร้านนะคะท่าน ใต้ฐานนะคะ นี่ค่ะท่าน ใต้ฐานนะคะ มีผ้ายันนะคะ องค์นี้นะคะท่านขอแบ่งปันนะคะที่700บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ700บาทนะคะ เป็นหลวงปู่มหาศิลานะคะ รูปหล่อทองฝ่าบาทนะคะ700บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะท่านมากันที่รายการที่13ค่ะ รายการที่13รายการนี้เป็นรุ่นดวงดีไหว้ครูปี67นะคะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทวัดพระธาตุหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะท่าน เป็นรุ่นดวงดีนะคะ มาพร้อมกล่องนะคะ มารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะท่านรายการนี้นะคะ เป็นรุ่นดวงดีนะคะท่านลงยานะคะ สีแดงค่ะ นี่ค่ะท่านเหรียญท่านสวยคมชัดนะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะท่านลงยาสีแดงแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนำออกมาจากกล่องกันนะคะท่าน ให้ชมกันชัดๆนะคะ นี่ค่ะ รุ่นดวงดีลงยาแดงนะคะ รุ่นดวงดีอักขระตัวอักษรชัดเจนนะท่านเหรียญสวยนะคะ ดวงตาท่านนะคะ ลายเส้นคมๆค่ะ รุ่นดวงดีรายการนี้นะคะ ขอแบ่งปันนะคะท่าน ที่700บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ700บาทเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ เป็นวงแหวนพญานาค7เศียรนะคะ ลงยาสีแดงแบบนี้ค่ะ700บาทเท่านั้นค่ะท่านปิดให้ไวให้ทันกันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่14นะคะ รายการที่14รายการนี้นะคะ เป็นโชคเหนือเมฆไข่เหรียญยี่โกฮงนะคะท่าน ศิลามหาเฮงนะคะ พระมหาศิลาสิริจันโทนะคะ หรือเรียกกันว่าเหรียญแปดเหลี่ยมนะคะท่านโชคเหนือเมฆนะคะ เหรียญนี้ก็เป็นที่นิยมกันนะคะท่าน ควรมีเก็บไว้นะคะ นี่ค่ะ โชคเหนือเมฆนะคะ พระมหาศิลาสิริจันโทนะคะ เจริญรุ่งเรืองนะคะท่าน โชคเหนือเมฆนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ อักขระตัวอักษรท่านชัดนะคะ เหรียญแปดเหลี่ยมค่ะ ขอแบ่งปันนะคะที่แปดขออภัยนะท่าน วันนี้พิเศษเลยนะคะ700บาทเท่านั้นค่ะท่าน แบ่งปันให้กับคุณท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องปัญญากันนะคะ700บาทเท่านั้นค่ะศิลามหาเฮงนะคะท่าน เหรียญศิลามหาเฮงเหรียญยี่กอฮงนะคะ 700 บาทเท่านั้นค่ะ ปิดให้ทันกันค่ะคุณท่าน ไม่ควรพลาดเลยค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่15นะคะท่านรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ปิดท้ายด้วยเหรียญโชคเหนือเมฆเหรียญยี่กอฮูเหมือนกันนะคะ เนื้อนี้เป็นเนื้อเงินฝาบาทนะคะท่าน พระมหาศิลาสิริจันโทหน้ากล่องอักขระไว้ชัดเจนนะคะ นี่ค่ะ โชคเหนือเมฆนะคะ พระมหาศิลาสิริจันโทเขาท่าน เจริญสุขเรื่องเฟื่องฟูนะคะ นี่ค่ะเหรียญสวยนะท่าน ขอให้โชคดีนะคะ รายการนี้แบ่งปันนะคะที่700 บาทเท่ากันค่ะท่าน700 บาทพร้อมส่งนะคะ มาดูหลังเหรียญกันค่ะท่าน นี่ค่ะศิลามหาเฮงค่ะ เหรียญยี่ก่อฮงนะคะ700 บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะท่านต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องปัญญาค่ะ หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะท่านสนใจนะคะศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะหนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ วัตถุมงคลท่านนะคะ เป็นที่นิยมนะคะท่านปิดให้ไวให้ทันกันนะคะ ในวันนี้นะคะ ท่านใดบูชาหลายองค์หลายรายการนะท่าน หนูมีรูปภาพนะคะ เป็นรอยจานมือชัดเจนเลยนะคะ แบ่งปันให้กับคุณท่านนะคะ สนใจโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะท่าน นี่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ